First blood. Double kill.
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมในเช่นเคยกี้น้อยครับผมอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศนะครับผม Android และ iOS สามารถใช้การตั้งค่านี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไปดูการตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับผมไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนอีกเช่นเคยนะครับผมกดไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าเลยและไปที่การตอบสนองนะครับปรับมองรอบๆเป็น 96 นะครับผมกล้อง Red Dot 95 ครับ scope 2 96 scope 4 เป็น 100 นะครับผมส่วน AWM 88 นะครับมุมมองอิสระปรับเป็น 0 นะครับประมาณนี้ในส่วนของเรื่อง DPI ก็ยังคงเป็นค่ามาตรฐานนะครับแต่สำหรับใครที่อยากลองปรับ DPI ดูก็สามารถลองปรับได้นะครับลองปรับแล้วคอมเมนต์ล่างคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าต่างประเทศนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมใครที่มองหาเว็บเล่นเกมที่ได้ตังค์จริงๆอยู่นะครับผมเราขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับผม Naza55 นะครับผมนะก็ไปดูกันเลย
เข้าสู่หน้าเว็บ Naza เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็มีเกมมากมายเลื่อนลงมาเลยนะครับผมนะเลื่อนลงมาแล้วผมจะมีเกมมากมายให้เรานะครับผมได้เล่นกันนะครับผมนะนี่มีทั้งกีฬานะครับผมคาสิโนเกมฮิตนะครับผมนะ
มาดูที่ทางด้านของกีฬากันเลยนะครับผมไปกดไปครับผมก็จะมีรูปแบบมากมายให้เลือกเล่นกันเลยนะครับผมนะนี่ครับผมเป็นเกมกีฬานะผมออนไลน์นี่ครับผมคาสิโนออนไลน์เกมสล็อตนี่ครับผม มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมให้เลือกเล่นกันนี่ครับผมนะก็ อยากเล่นอันไหนก็กดเข้าไปในอันนั้นเลยนะครับผมนะก็จะมีมากมายเลยนี่ครับผมนะก็ใครที่ถนัดแบบไหนก็เลือกเล่นได้นี่ครับผม ต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก็เลื่อนลงไปใครที่อยากเล่นอันไหนก็วางเดิมพันอะไรได้นี่ครับผมนะนี่มีคาสิโนด้วยเนี่ยคาสิโนก็รูปแบบคาสิโนเยอะมากมายเหมือนกันนะครับผมก็เลือกเข้าไปเล่นกันได้เลยนี่ครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เนาะเกมมากมายจริงๆเนี่ย ครบเครื่องจริงๆฮะแล้วก็เป็นสล็อตก็มีนะสล็อตเยอะแยะเหมือนกันนะครับผมทางด้านของสล็อตนะครับผมนะมากมายเหมือนกันนี่ครับผมนี่เลยสล็อตนี้น่าจะเป็นรวมสล็อตแล้วนี่ครับผมนะโอ้โหเลื่อนแบบ เลื่อนไม่หมดเลยนะครับผมนะ เยอะมากครับผมนะแต่ละเกมก็ไม่ซ้ำกันด้วยนี่ครับผมนะเยอะมากครับผมทางด้านของเกมนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนี่ครับผมทางด้านของ ในโซนของกีฬานี่ครับผมนะเกมแบ่งออกเป็นโซนด้วยนี่ครับผมเยอะมากมายเนี่ยผมเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ทางด้านของโซนกีฬานี่ครับผมนะไปดูอีกโซนกันเลยนะครับผม มาดูที่รูปแบบของคาสิโนกันบ้างครับผมไปที่คาสิโนเลยนะฮะรูปแบบของคาสิโนก็จะประมาณนี้นะครับผมนะนี่เลยโหมากมายเหมือนกันนะครับผมในรูปแบบของคาสิโนนะครับผมนะโห ก็เยอะนี่ครับผมนะก็ชอบแบบไหนก็กดเข้าไปเล่นกันเลยนะครับผม ต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับผมนี่เลยนะครับผมนะโอ้โหมีเล่นมากมายเลยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้นี่ครับผมในโซนของคาสิโนนะครับผมนะส่วนใครที่อยากเล่นนี่ครับผมก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้าไป naza55 มีแอดนำหน้านะ @naza55 นะครับหรือจะกดเข้าไปที่ลิงก์ล่างคลิปก็ได้เช่นกันครับ
เราไปที่สล็อตครับผมกดไปที่สล็อตเลยนะครับผมกดไปเลยนะครับมีมากมายนะผมนะนี่เลยนะครับผมมีมากมายหลายค่ายเลยนะครับผมนะนี่เยอะนะครับผมนะ ก็มาดูที่ค่ายแรกกันเลยนะครับผมกดเข้าไปนี่ครับผม ก็เลือกเล่นได้ตามสบายตามใจชอบเลยนะครับผมหน้าเกมสวยมากนะครับผมนะนี่เลื่อนลงมาครับผมโอ้โหอย่างเยอะครับผมเยอะมากนี่ครับผมไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากนะครับผมเกมมากมายไม่ซ้ำกันเลยนะครับสำหรับเกมนะครับผมนะ นี่เลยเลื่อนลงไปฮะเลื่อนลงไปยังไม่สุดแค่นี้ฮะเลื่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะมีมากมายเลยนะครับผมนะ เว็บ NASA เนี่ยครับผมนี่นะผมนะโอ้โหเลื่อนขึ้นไปครับผมนะ หน้าเกมสวยมากครับผมบอกเลยว่าไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับผมสำหรับเกมนะครับผมนะ สนุกมากครับผมนะย้อนกลับไปดูอีกค่ายนะครับผมนะนี่โอ้โหเยอะมากนะผมนี่โคตรเยอะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมมีมากมายนะครับผมนะโอ้โหไม่อยากจะพูดอะไรมากมายครับผมคือมีมากนะครับผมนะ เป็นสล็อตนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากเล่นก็คือแบบแอดไลน์เข้าไปก็ได้นี่ผมแอดไลน์ NAZA5 นะครับผมหรือจะกดไปที่ล่างคลิปก็ได้เช่นกันเนี่ยครับผมนะนี่หลายค่ายมากมายเยอะเลยนะครับผมนะนี่ครับผมนะไม่ซ้ำกันสักเกมนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับผมนะ เลื่อนลงไปนะผมยังไม่สุดนะครับผมนะนี่เลยครับผมนะก็ถ้าสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ล่างคลิปนะครับผมหรือจะแอดไลน์เข้าไปนะผมมีแอดนำหน้านะ @naza55 นะครับผม naza55 นะครับผมเกมมากมายนะครับผม
เล่นเกมนี้เลยนะครับผมนะถ้าเราเล่นเกมนี้ก็กดลงไปเลยนะครับผม สำหรับคนอื่นอยากเล่นเกมไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะเยอะเกมเยอะนะครับผมแล้วก็รอดาวน์โหลดอีกเช่นเคยนิดนึงฮะแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จกดเริ่มต้นไปนะครับผมเริ่มต้นเสร็จแล้วก็ เครดิตในการสุ่มผมจะใช้เป็น40เครดิตในการสุ่มกดสุ่มตรงวงกลมที่หมุนรัวหมุน หมุนหมุนอ่ะตรงมันเป็นหมุนก็กดไปอ่ะ มา16นะครับก็กดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันกดไปมา16ก็คือยังไม่คุ้มนะครับ16นะครับ มาครั้งที่2ยังไม่ออกครับ มา3ไม่ออกเอ้ยออกอยู่18 18อ๋อหน้าเกมก็สวยนะครับผมสวยมากเลย เฮ้ย48ได้มา48ได้รวมเป็น60เดี๋ยว66เครดิตแล้ว ทำไมหรอ ไปอีกหนึ่ง โอ้ยังไม่ออกอีก2โอ้ไม่ออกเกิน มาเถอะ ไม่มา มาเถอะ เอ้ย มาเถอะ มาเถอะ108ครับผมเนี่ย เอ้ย บวกมาอีก8ครับผม เป็น116แล้ว ทำไมอ๋อ เฮ้ย แตก144 บาทนะครับผมฮะ แตกน้อยแต่แตกบ่อยนะ ชนะ 22.00 ฮะ166 มาอีกครับผม มาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปกันต่อ ไปกันต่อ สุ่ม มีระบบสุ่ม auto ด้วยนะครับ มีเทอร์โบ มีระบบสุ่ม auto ด้วย เราสามารถกด auto มันจะสุ่มอัตโนมัติเลย แล้วก็ดูที่สุ่มเลย เอ้ย 144 เลยเหรอ หนึ่งรางวัล144 ครับ 120มากันเป็นขบวนเลยนะ 6.00 ฮะอ๋อ เงินรางวัลรวม 126 ครับผม 126 ฮะ ชนะอีก 72 นะครับผม ชนะ 32เว้ย ทำไมมาบ่อยจัง มาบ่อยนะ เนี่ยเกมคืนนี้มาบ่อยนะครับผม ถึงแต่ไม่แตกเยอะแต่ก็มาบ่อยครับ มาบ่อย มาบ่อย แตกบ่อยอ่ะ ชนะ 32 ครับผม 12 เอา 12 เอา 12 เครดิต ได้มา 12 เงินรางวัลรวม โห ได้เงินไป 22 บาทนะฮะ กดไปอีกเนืองกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ ยาวๆ อันนี้ยาวๆ โห ทำไมไม่ออกเลย เอ้ย เอ้ย 8 บาท เกิน ได้มา 8 บาทครับผม ไม่เป็นไร สุ่มต่อ เอ้ย 72 อยู่ คูณอยู่ 72 อยู่ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เป็น 80 อยู่ เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ไปอีก บวกอีก 12 ทำไม มีอีกไหม ลงมาอีกปุ๊บ ไม่มีอะไป ไอ้ 80 มา ต้องมาแล้ว 80 บวกเพิ่ม บวกเพิ่ม ไม่ บวกเพิ่มมา 12 เป็นไงล่ะ 132 บาทแล้ว บวกเพิ่มไหม เพิ่มอีก 128 รวมๆเป็น 260 บาทแล้ว บวกมาอีก 32 เป็น 292 แล้ว เฮ้ย เงินรางวัลรวม 292 บาทนี่ครับผม ก็ขอตัวไปถอนตังก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็นะครับผม ก็คือ search เข้าไปก็คือ NAZA55 นะครับผม add LINE แอดนำหน้าก็คือ NAZA55 นะครับผมนะ add LINE NAZA55 นะครับผมนะ หรือจะ กดเข้าไปที่ล่างคลิปนะครับผมนะ กดเข้าไปที่ล่างคลิปก็ได้นะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับผม
และยังมีระบบนะผมแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผมเข้ามาที่เว็บครับผมนะก็จะเห็นนะครับผมนะนี่เลยครับผมลิงก์รับทรัพย์นะครับผมนะก็กดเข้าไปเลยนะครับผม ลิงก์รับทรัพย์เนี่ยครับผมช่องทางการสร้างรายได้ออนไลน์นะครับผมโดยคุณไม่ต้องลงทุนนะครับผมไม่ต้องเดิมพันอะไรเลยนะครับผมเพียงแค่คุณแชร์ลิงก์รับทรัพย์ของคุณนะครับผมไม่ว่าเพื่อนของคุณนะฮะจะได้หรือเสียนะฮะทุกยอดการเล่นของเพื่อนคุณนะจะเป็น รายได้เข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับผมยิ่งแนะนำมากเท่าไหร่ยิ่งได้มากเท่านั้นนะครับผมมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับผมขั้นตอนง่ายๆครับผมให้เรานะผมสมัครสมาชิกนะผมเว็บ Naza55 นะครับผมหลังจากนั้นก็เข้ามานะครับผมล็อกอินนะผมและกดเข้าไปที่ลิงก์รับทรัพย์นะครับผมระบบจะมีช่องทางสื่อโซเชียลนี่ครับผมให้เราเนี่ยครับผมหรือคุณจะ Copy ลิงก์นะผมให้เพื่อนส่วนตัวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเมื่อเพื่อนนะครับผมกดสมัครมาที่ลิงก์ของคุณยอดเล่นของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมทุกยอดการเล่นนะครับผมจะเป็นรายได้เข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับผมและยังไม่พอนะครับผมรายได้นี้นะผมจะได้รับตลอดเวลานี่ครับผมตราบใดที่เพื่อนของคุณยังวางเดิมพันอยู่และที่สำคัญนะผมรายได้นะผมส่วนนี้ถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมอย่ารอช้านะผมอย่าคิดนานกดสมัครเลยที่ Naza55 นะครับผมนะแอดไลน์เข้าไปที่ Naza55 @naza55 นะครับผมหรือจะกดเข้าไปที่ลิงก์ล่างคลิปก็ได้เช่นกันนะครับผมสร้างรายได้หลักแสนง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วยิ่งแชร์มากยิ่งได้มากสมัครเลย Naza55 นะครับผม